ไอ้เจตมึงว่าไงอ่ะ มึงบอกว่าคุกแจกเงินนิติตอนผิดกฎหมายคุก นะมึงจะรับผิดชอบยังไงไอ้เจต โทกะวานิชไอ้ควายมึงจะว่ายังไง
Groups that we're
ไอ้ควายเจต มึงจะว่ายังไงอ่ะ นะที่มึงเห่านะเห่านะบอกว่า นะครับแจกเงินนิติตอนผิดกฎหมาย นะครับไอ้สมชายแถลงการ มึงจะว่ายังไง คุก เพื่อไทยคุก แจกเงินนิติตอนผิดกฎหมาย ไอ้สมชายแถลงการไอ้ธรรมนูญสุทธิสมานไอ้ควาย มึงว่ายังไงครับ ศาลตีตกแล้ว ไอ้สนธิยาเนี่ยครับมึงตายแน่ไอ้สนธิยา มึงยังโอ้โหยังไปโชว์โง่อีกครับยังไปร้องอีกครับ นะร้องอีกที่ท่านทักษิณปราศัยที่ นะครับไปประชุมนะครับไปปกถา ที่หัวหินมันยังเสือกไปร้องอีกนะเอาเงินมาจากไหนมีสิทธิ์อะไร ไอ้สนธยามึง <laughs> ไอ้ควายมึงไปไม่รอดหรอกงานนี้พวกเช็คบินให้หมดครับ นะ เช็คบิน เพราะว่า จับเข้ากงด้วยครับนะเพราะว่าใส่ตะกร้อด้วยพวกนี้ จตุพรอย่างนี้มึงจะรอดไหมล่ะ นะ มึงรอดไหมพวกนี้ พวกขยะครับทวงดุลทวงความเจริญของชาติมายาวนานของคนพวกนี้ นะพวกโง่พวกควาย มึงไม่รู้หรือว่า แผ่นดินมันเปลี่ยนไปแล้วไอ้ควายมึงยังมาเห่าอีก ป๋าเปรมไปไหนแล้ว <laughs> ป๋าเปรมไปเกิดใหม่แล้วมึงยังโง่อยู่ยังควายงมโคงอยู่ เป็นไงล่ะ นะ ออกมาครับท่านทักษิณถึงบอกว่าหมาอยู่ส่วนหมาให้มันเห่าไป ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นท่านบอกอย่างนี้นะ มึงเสร็จแน่พวกมึงน่ะ สงสารในเรืองไกรวะเบนซ์สองคันป้ายแดงเนี่ย กับเช็คยี่สิบห้าล้านเนี่ยครับกล้วยกล้วยยี่สิบห้าล้านครับท่านผู้ชม มึงมึง <laughs> ไม่เหลือครับ นะไม่เหลือ เพราะว่า นะครับท่านสุศักดิ์สินินินท่านจะเอาไว้เหรอครับ นะ ที่ปรึกษาทีมกฎหมายเพื่อไทย นะไม่เอามันไว้ครับพวกนี้ขัดแข้งขัดขาครับ นะครอบงำพรรคครอบงำหน่อยนพรุต แต่ เป็นรัฐบาลได้ไม่ถึงเดือนมันไล่แล้วครับมันไล่แล้วเหมือนกับท่านอุ๊งอิ๊งเนี่ยอย่างนี้ครับ นะ เพราะว่าคนพวกนี้มันหาแดกกับนะครับ ความขัดแย้งความชิบหายของประเทศชาติที่ยาวมาครับ ผมถึงบอกว่าไอ้แก้วสันมึงไม่รอดงานนี้ครับ ต้องรื้อฟื้นใหม่ครับคดี นะครับยึดสนามบินยึดทำเนียบยึดศูนย์ราชการครับ นะไอ้โรสนี่ละ <laughs> มึงหนาวหนาวร้อนร้อนครับมึงไปไม่เป็นแน่งานนี้ นะโดยเฉพาะช่องแดงสามวากูจะเปิดแผนทุกวัน นะให้มึงรู้เลยว่านะครับนรกมีจริงประเทศนี้ นะที่ผ่านมาเนี่ยมึงมีแต่ได้ นะมึงได้ใจไง นะเมื่อวานเป็นไงครับ วันที่สิบแปดที่ผ่านมา แก๊งครับ <laughs> แก๊งตกทรัพย์ครับ แก๊งตกทรัพย์รัฐบาลครับ นะมันหมดเวลาพวกมึงแล้วครับ พวกมึงจะหาแดกยังไงล่ะครับ มึงทำอะไรก็ไม่มีใครสนับสนุนมึงเลยโดยเฉพาะจตุพรนี่ น่าอายที่สุดครับ นะน่าอายที่สุดไปกดดันปปชครับ นะมันไม่ใช่น่าอายมันน่าโง่ที่สุดไง ศาลตีตกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้วครับไอ้หกประเด็นน่ะมันอยู่ในนั้นหมดแล้วครับท่านผู้ชม พวกมันยังโง่ยังควายไม่มีอะไรจะเล่นไงครับ นะ เอ็ม โอ ยู ก็แป๊กครับ ไอ้ปานเทพก็โง่โชว์โง่ทุกวันครับ อ่านี่แผนที่แผนที่แผนที่ เสียกอกูดเสียกอกูด นะ ก็มีแต่พวกมึงนะว่ายอมรับว่าเสียกอกูดนะครับยกขับกอกูดให้ให้เขมร ให้กัมพูชามีแต่พวกมึงนะพูดนะ ไอ้ปานเทพไอ้ควายมีแต่พวกมึงนะ ไอ้ลิม กูไม่เคยพูดนะว่าเสียเกาะกูด นะ กูถามหน่อยว่าถ้ายกเลิก เอ็ม โอ ยู แล้วจะได้อะไรมึงมึงตอบมาสิ มันได้อะไร กับไม่ยกเลิกเอาประประเทศไทยจะได้อะไร นะ คำว่าที่ซับซ้อนมึงยังไม่รู้เลยพวกควายที่ทับซ้อนก็ต่างคนต่างอ้างไง <laughs> เออ ก็เหมือนเราไปหาปลาครับท่านผู้ชม นะ ไปหาปลานั่นแหละ จุดนี้ที่เราเคยหาแล้วก็จุดของเรานะตรงนี้นะ นะ ตรงนี้นะครับ ที่มันมีพุ่มไม้มันมีอะไรครับ เขาเรียกอะไรครับมีปอดมีอะไรเยอะๆนะนะ ตรงนี้ของเราต่างคนต่างว่าเป็นของฉันไงครับมันอยู่ในแม่น้ำไง นะต่างคนต่างอ้าง มันถึงคุยกันไงครับ ถ้าไม่คุยกันก็ยิงกันเลยสิครับนะที่ทับซ้อน ถ้านะครับเห็นไหมครับ ถ้า ที่ทับทับซ้อนนะครับต้องเข้าใจนะครับที่ทับซ้อนต่างชายแดน เหมือนกับ ยูเครนกับ นะครับ <laughs> รัสเซียเห็นหรือยัง ที่ของฉัน ฉันจะปกป้องประชาชนของฉันชาวรัสเซีย อ้างไงครับ นะ รัสเซียไปลุกยูเครนนั่นแหละครับ นะหนึ่งเจรจาครับ เจรจา ถ้าเจรจาได้ก็จบครับ นะสองต้องใช้กำลังทหารรบเอาเหมือนนั่นแหละครับ นะรบเอา แล้วเป็นไงครับได้เท่าเสียไหมล่ะ ยูเครนกับ <laughs> กับรัส <coughs> กับรัสเซียเห็นหรือยังครับนั่นคือที่ซับซ้อนมันจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่ ทักษิณไม่เอาแบบนั้นครับ เอ็ม โอ ยู ไว้เลยครับ นะ ขีดเส้นไว้เลยสองประเทศเวียดนามมึงอย่า อย่ายุ่ง <laughs> มาเลถอยไปเห็นไหมครับนั่นคือทักษิณ นะ เกิดนะครับ เกิดไม่มี เอ็ม โอ ยู เหรอครับเกิดเวียดนามมันมาอ้างอีกเหรอครับเกาะกูดของเวียดนามเกาะกูดของเวียดนามเกิดมันมาพูดอย่างเงี้ยทำไงล่ะครับ เกาะกงเป็นเวียดนามอย่างนี้ เกาะกงเป็นมาเลเกาะกงเป็นมาเลอย่างนี้ผมนึกว่าพวกนี้มันโง่ไงครับ ทำไมต้องมีเพราะว่าเราต้องการให้สองประเทศเท่านั้นครับที่มีเอี่ยวอยู่ตรงนั้น นั่นคือทักษิณครับ แต่ เอ็ม โอ ยู ก็ไม่เคยสลักหลังไว้นะครับไม่เคยขีดเส้นใต้จะเจรจา เอ็ม โอ ยู นี้ได้ก็เฉพาะทักษิณเท่านั้นไม่มีนะครับ ทุกรัฐบาลไปเจรจาได้หมด นะ มันไม่ใช่ว่าเป็นเหมือนกับพินัยกรรมเลยนะว่าจะต้องคนนั้นคนนี้ครับไม่ใช่มันเป็นกฎหมาย นะครับระหว่างประเทศ สัญญาระหว่างประเทศครับ การไปตกลงการไปทำสัญญาไม่ใช่ว่าทักษิณไปทำคนเดียวนะครับท่านผู้ชม มันมีกรมสิทธิ สัญญาเจ้าหน้าที่ข้าราชการครับ นะกองทัพเรือ กองทัพบกกองทัพอากาศ ไม่ใช่อยู่คนเดียวนะ จากผู้เชี่ยวชาญครับ เขาเอาด้วยเห็นด้วยนะครับถึงทำได้ ไม่ใช่ว่าจะมาเห่าแบบพวกไอ้ปานเทศไอ้พวก ไอ้ลิ้มนะครับพวก <laughs> เห็บหมาพวกนี้ไม่ได้นะครับ นะประเทศชาติเคยได้อะไรจากพวกมันเดี๋ยวผมถามล่ะ น้ำท่วมมันโผล่ไหมครับที่ใต้นะครับคนใต้ชอบมันนักหนาครับผมถามหน่อย เห็นไอ้ปานเทพไหม เห็นไอ้ลิ้มไหมครับเห็นไอ้เจิมศักดิ์ไหม <laughs> เห็นไหมครับ เห็นไอ้เจิมศักดิ์ไหมเห็นไอ้คำนูนเห็นสมชายแสวงการสมเจตบุญถนอมไหม มันไปเห่าที่นั่นไหมไปแจกของไหม รักกันจังครับคนใต้บางกลุ่มบางพวกรักจังพวกนี้พวกไอ้ลิ้มนะครับ มันไปแจกของไหมครับมันไปช่วยไหม มันไปให้กำลังใจไหม ก็มีแต่ท่านยิ่งลักษณ์ไงเอ้ยท่านอุ๊งอิ๊งไง นะครับ เห็นภาพไปยัง นะคนพวกนี้มัน มันมีราคาอะไรแหละครับที่จะต้องไป ไป สนใจกับพวกมันครับ เอามันเข้าคุกอย่างเดียวครับคนพวกนี้ นะมันไม่มีราคาอะไรกับประเทศครับเป็นขยะครับ ขยะกองใหญ่ครับ นะประสานมฤคพิทักษ์อย่างแก๊งเดียวกันหมดนะครับ พวกนี้นะครับท่านผู้ชม นะ เหมือนนกอยู่ในกรงครับลูกทาสพวกลูกทาสไงอยู่ในกรงครับ
Groups that we're dealing with.
เหมือนท่านเลี้ยงนกอยู่ที่บ้านท่านผู้ชม <laughs> นกเขาหรือว่านกชวาอะไรก็ว่าไป ปล่อยจงนี่มันหากินไม่เป็นครับ นกเนี่ยไปไม่เป็นนะ เผลอๆไปโดนชาวบ้านนิ่งหนังสติ๊กนะครับเอามาปิ้งอีก นะคนพวกนี้นี่ครับลูกทาสตัวจริงครับคนพวกนี้ รอครับสวลากตั้ง นะถ้าคุณพ่อทหารออกมามันเฮเลยนะพวกนี้นะ เฮเลยครับพวกนี้แหละครับไปเหมาดอกไม้ที่ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองปากคลองตลาดครับไม่เหลือ ตรงกับวันพระวันนั้นนะครับพี่น้องชาวพุทธจะทำบุญเอาดอกไม้บูชาพระหนึ่งอดครับไม่มีมันเหมาหมด ไอ้พวกไอ้ลิ้มไอ้เจิมศักดิ์นี่แหละครับไอ้ สมชายแสวงการคำนูนนะครับสมเจตบุญถนอมเนี่ยนะพวกนี้แหละครับเหมาดอกไม้ครับ มาให้กำลังใจทหารครับ เห็นภาพไหม <laughs> อ่านี่แหละครับท่านผู้ชมนะ กับคนพวกนี้มันต้องเปิดแผลมันทุกวันครับท่านผู้ชม นะเปิดแผลทุกวัน เห็นไหมครับ ไอ้บุญยอดที่ นะครับ ไอ้บุญยอดนะครับ นะ สุขถิ่นไทยครับ นะ ไอ้คนพวกนี้ครับมันใส่ร้ายคนเสื้อแดงว่าเผาเซ็นทรัลเวิลด์ครับท่านผู้ชม พวกเผาบ้านเผาเมืองครับ <laughs> นะพลพรรคพวกฝ่ายนั้นนะครับ กล่าวหาใส่ร้ายว่าคนเสื้อแดงมีถังแก๊สครับ นะบุกเข้าไป นะครับ ที่เซ็นทรัล เวิลด์ครับ ว่าพวกเราเผาบ้านเผาเมืองนั่นแหละครับ นะปรากฏว่าเขาไป ถังนั่นคือถังดับเพลิงนะครับคนเสื้อแดงเนี่ยไปไปเพื่อดับไฟครับในเซ็นทรัลนะครับ นะ ผมไม่เชื่อว่าคนเสื้อแดงเผานะครับผมก็อยู่ในนั้นครับเขาจะเผาทำไมล่ะ นะ แต่คนที่สร้างสถานการณ์เพื่อที่จะยิงหัวกระบาลคนเสื้อแดงนะครับเป็นคนเผา ศาลก็ตัดสินมาแล้วนะครับ เออก็พวกเผาบ้านเผาเมืองเผาบ้านเผาเมืองเผาเซ็นทรัลเวิลด์เผา โรงหนังนะครับนะย่านมาบุญครองอย่างนี้ นะครับ นะ คนเสื้อแดงเนี่ยเป็นจำเลยครับนานนะครับท่านผู้ชม นะ พวกไอ้เจิมศักดิ์พวก ช่องของนะครับ แนวหน้าไทยโพสต์นี่ครับพวกเผาบ้านเผาเมืองเผาบ้านเผาเมืองนะครับ นะ จนนะครับ จนรู้ความจริงนะครับว่าศาลยกฟ้องทั้งหมดนะครับคนเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมือง เห็นหรือยังครับ นะ
The dangerous group
เห็นภาพไหม
groups that we deal with now.
คนเสื้อ แดงเป็นผู้ไปปกป้องรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งครับ นะเขาไปขอให้ นะครับอานุอภิสิทธิ์สุเทพยุบสภาเลือกตั้งใหม่ครับ พวกนี้ไม่ยอมยุบสิครับยุบก็ก็แพ้เลือกตั้งไง <laughs> เออก็แค่นั้นเองครับแพ้เลือกตั้ง อ่า ยุบแล้วแพ้เลือกตั้งจะจะยุบทำไมล่ะครับ นะยุบทำไม ก็ต้องจัดการกับคนเสื้อแดงสิครับ